พบกันอีกแล้วครับ ช่วงเย็นเนาะวันนี้ก็ ออกมาเดินเล่นตรงถนนหน้าบ้าน6 โมงทุกวันนี้ค่ำเร็วมากเลยเพื่อนๆค่ำเร็วจริงๆเนาะช่วง ปลายฝน5 โมงกว่าๆนี้มืดเลยตรงนี้5 โมงกว่าก็มืดแล้ว แถวชนบทของจังหวัดสุรินทร์เนาะ เดี๋ยวออกมาดูทุ่งนานิดนึงวันนี้ไปไกลไปในเมืองก็เลยไม่ได้มาทุ่งนาสักที อยู่หน้าบ้านเนาะตรงนี้นี่ สุกแล้วนี่สุกเร็วมาก
ថតនឹងរងខំនឹង
ข้าวหอมมะลิสุกเร็วมากเลย นาปีแล้วนี่ไม่ใช่กข15ด้วยเป็นนาปีสุกเร็วมากเลย สุกเร็วมาก อีกอาทิตย์หนึ่งก็ได้เกี่ยวแล้ว
มาที่ชิปจรดบ้านเฮ้ยสับชนะไหม
ประมาณกลางเดือนนั่นเหรอเกือบไม่ยังไม่ถึงกลางเดือนก็เกี่ยวได้แล้วนี่พฤศจิกานี่ ประมาณกลางพฤศจิกานั่นแหละ ค่ำแล้ว ไม่ใช่ค่ำหรอก5 โมงกว่าก็มืดแล้วทุกวันนี้ <laughs> กินข้าวเย็นแล้วยัง กลับบ้านเลยค่ำแล้วนี่
ย่าโทยทำไร กินลากออก ไม่ทำลากจะไม่ไปกินหรอก
ไหนต่อ เอ็งรู้จักเผ็ดหมกกินลาบอ้วกไอ้ทมเลย พวกทมเลย เออพวกตุ้ย โอ้ยกินกาแฟมันจะ โอ้พวกทมเลย โอ้พวกทมอะไรจะตั้งละ ไอ้ไม่ขี้บ่ ไอ้ไม่ขี้บ่ทำไมกินใหญ่เลย
อากาศ ไม่ร้อนตอนเย็นออกมาเล่นเล่นตรงนี้เนาะ ประมาณวันที่10แม่บอกวันที่10เกี่ยวได้ นี่เริ่มเหลืองแล้ว ข้าวนาปีเนาะ ทุกวันนี้ยังเกี่ยวข้าวกข15อยู่ แต่นาปีได้ประมาณนี้แล้วเพื่อนนี่ ประมาณวันที่10ก็เกี่ยวได้10 พฤศจิกาเนาะ ข้าวนาปีก็จะออก น้ำจะเริ่มแห้งเพื่อนถ้าเข้าเดือนพฤศจิกานี่ตอนนี้น้ำไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ข้าวกข15นี่เกี่ยวแต่ในน้ำเลย แต่ข้าวนาปีนี่เดี๋ยวข้าวก็น้ำก็เริ่มแห้งแล้วเดี๋ยวก็พอดีลงเกี่ยวบางคนไม่อยากเกี่ยวเร็วก็ ประมาณกลางๆเดือนก็ค่อยเกี่ยวก็ได้บางที ข้าวหอมมะลินาปีเนาะ ก็จะเอาฟางได้ ถ้าข้าวกข15ส่วนใหญ่ถ้าโดนน้ำก็เอาเป็นฟางให้วัว ไม่ได้เพื่อน ก็จะเปียกน้ำ แต่ข้าวนาปีก็จะเก็บฟางไว้ได้ แล้วก็จะอัดฟางได้เพราะว่าในดิน ในนาจะแห้งลงไปอัดฟางได้ ฟางก็จะไม่เปียกก็จะเก็บไว้นานได้ คนส่วนใหญ่ก็จะปลูกข้าวหอมมะลินี่แหละเพื่อนนาปี รถเกี่ยวข้าวก็เลยยังไม่มาตอนนี้ ยังมาน้อยอยู่เพราะว่ามีแค่ข้าวพันธุ์กข15ที่สุกก่อน ก็มีไม่เยอะเท่านาปีเขาไม่เยอะเท่าข้าวหอมมะลินาปี นี่ประมาณเดือนพฤศจิกานี่ประมาณเกือบจะกลางเดือนพฤศจิกานี้เดี๋ยวรถเกี่ยวข้าวก็ทยอยมาเยอะแล้ว แถวบ้านเรา ส่วนใหญ่มาจากภาคกลางมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี จะมาเกี่ยวทุกปีแถวสุรินทร์เราเนาะ มีนายหน้า พามา ค่าหัวคิว คนที่เป็นนายหน้าที่เอารถเกี่ยวมาก็จะได้ไม่รู้ไร่ละกี่บาท <laughs> ก็จะมีที่จอดรถให้รถเกี่ยวทุกปีคนที่นำรถเกี่ยวมาคนที่เป็นนายหน้าเนาะ ก็จะต้องหาที่จอดรถ ให้เขาด้วย ส่วนใหญ่คนบ้านเราจะไม่ค่อยมีรถเกี่ยวข้าวหรอกเพื่อน ก็จะรอรถจากจังหวัดอื่นมาเกี่ยว เป็นส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าแต่ก่อนไม่เคยมีรถเกี่ยวบ้านเรามีแต่รถนวดข้าวสมัยก่อน สุกเหลืองประมาณนี้แล้วนี่ก็ ถือว่า อีกประมาณ1 อาทิตย์ก็เกี่ยวได้เนาะ สวัสดีครับพี่ผัดไทยครับขอบคุณครับ